สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel ด้วยนะคะ เสียงก็จะดังๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าข้างบ้านเขาเตาะเสาเข็มนั่นเอง วันนี้ก็จะมาต่อในคลิป ที่แล้วหรือต่อในคลิปเมื่อวานนี้นะคะว่าน้องเงินได้ลงไปว่าน้องเงินก็มีความฝันอยากกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วก็จะค้าขายอาชีพของน้องเงินก็คือ น้องเงินอยากขายของนะคะทุกคน แต่ถ้าน้องเงินขายอยู่ในกรุงเทพได้น้องเงินก็อยากขายนะคะ เพราะว่าแต่อันนี้น้องเขาบอกว่า คนแบบคนลาวขายไม่ได้เนาะแบบต่างด้าวนี่ขายไม่ได้เนาะเพราะว่าน้องเงินก็ แอบมีแบบ ในฝันว่าจะขายแบบชาไทย ชาเขียว แล้วก็กาแฟโบราณเนาะน้องเงินก็อยากมีร้านเล็กๆ หารายได้เนาะทุกคนแต่ว่าแต่ถามว่างานบ้านมันได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ที่นี้ก็คือ น้องเงินก็คิดว่า น้องเงินก็อยาก มีอาชีพเป็นของตัวเอง เพราะว่าน้องเงินทำงานบ้านมาก็10 กว่าปีแล้วนะคะทุกคน แต่ทีนี้ก็คือแบบอยู่ในประเทศลาวตอนนี้มันก็กำลังลำบากน้องเงินก็เฟ้อหนักมาก ค่าเงินมันลดจริงๆใช่ใช่ก็เลยคุณนายก็บอกว่าให้อยู่ที่นี่ไปก่อนเนาะแต่ว่าปีใหม่นี้เราก็จะกลับไปทำบุญ100 วันให้น้องนะคะ ถ้าคนไหนอยาก ให้เราทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือว่าอยาก อะไร รู้ว่า เราใช้ การใช้ชีวิต ในชีวิตประจำวันเป็นยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ถ้าได้กลับบ้านก็เดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูกันนะคะทุกคน ก็เฮาก็สมัยก่อนเฮาก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเฮาจะหาตังค์ได้แบบขนาดนี้นะคะทุกคน สมัยก่อนเนาะน้องเงินน่ะ ไปขายหน่อไม้ในตลาดเนาะน้องเงินได้แค่วันละ200ก็โอ้โห เยอะมากเลยดีใจแบบ บอกไม่ถูกนะคะทุกคนเพราะว่า คือเงิน200นั้นน่ะ มันก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเองเนาะ ก็ดีใจ ก็ต้องน้องเงินก็ต้องตอนเรียนเนาะน้องเงินก็ต้องหาตังค์เรียนเองนะคะ ก็ต้องแบบไปขายหน่อไม้ แล้วก็ไปขายจิ๊บโป่งนะคะ ก็น้องเงินก็หาตังค์เรียนเอง ก็มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีหรอกค่ะตอนนั้นน่ะน้องเงินก็ปั่นจักรยานห้างๆไปนะคะ แต่น้องเงินก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าน้องเงินจะออกจากจุดนั้นได้ จนมาถึงจุดทุกวันนี้เนาะน้องเงินเคยคิดว่า สมัยก่อนเงินค่าเงินมันยังไม่อ่อนเนาะก็ 4,000 กว่าบาทนะน้องเงินก็ไม่เคยเห็นเงิน 4,000 บาทนะคะทุกคนน้องเงินก็เคยคิดว่าชีวิตนี้น้องเงินจะ หาตังค์ได้ 4,000 ไหมเพราะว่าหาที่บ้านมันก็ได้แค่200 300ก็ขายหน่อไม้นะคะทุกคนแต่ พอแบบมาถึงวันหนึ่งน้องเงินก็ได้มาทำงานอยู่ในกรุงเทพก็เห็นเงินแบบ เงิน หมื่นนะทุกคนก็โอ้ดีใจนะคะ น้องเงินก็เลยแบบคิดในใจว่า ก็คือการทำงานน้องเงินก็อยู่มานานเนาะแต่ทีนี้น้องเงินก็มีความคิดจะกลับไปทำ อาชีพเป็นของตัวเองก็ช่วงนี้ก็ลำบากคุณนายก็ให้อยู่กับคุณนายไปก่อนแต่คุณนายเพิ่นก็ เห็นดี ด้วยเพราะว่าคุณนายก็รู้ว่าน้องเงินก็มาทำงานอยู่กับคุณนายก็นานแล้ว แต่ว่าคุณนายก็เข้าใจว่าตอนนี้มันก็กำลังลำบากเนาะ เพราะว่าความจนน่ะมันก็น่ากลัวนะคะทุกคนน้องเงินก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันหรอกว่าน้องเงินจะมาอยู่ในจุดนี้ได้เนาะแม้แต่กระทั่ง เงิน จะซื้อกับข้าวกินตอนไปโรงเรียนน่ะน้องเงินยังไม่มีเลยค่ะวันไหนไปโรงเรียนไม่มี แบบไม่มีกับข้าวกินน้องเงินก็ต้อง อดกินข้าวหนึ่งมื้อ กลับจากโรงเรียนมาก็ต้องมากินอยู่ที่บ้านเนาะ น้องเงินก็ ช่วยพ่อแม่เนาะก็ช่วย แบบเป็นเสาหลักครอบครัวเลยนะคะทุกคนเพราะว่า น้องเงินก็ ตั้งแต่น้องเงินอายุ11 ปีน้องเงินไม่เคยมีเพื่อนหรือไม่ได้ไป เที่ยวไปเล่นไหนเลยเพราะว่าก็มีแต่ช่วยพ่อแม่ทำงานใน บ้านแล้วก็เลี้ยงน้องไปด้วยเงี้ยกว่าน้องเงินจะตัดสินใจ ลาออกจากโรงเรียนมากรุงเทพก็ เพราะความจนนะคะทุกคนแต่ทีนี้น้องเงินก็ไม่คิดหรอกว่าน้องเงินจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนาะแต่วันหนึ่งก็ชีวิตคนเราอะนะก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะพอมาถึงน้องเงินก็เลยมีความคิดอยากไป ขายของทีนี้อันนี้ก็คือความฝันเล็กๆน้อยๆของน้องเงินนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ ถ้าคนไหนเห็นก็จะฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเงินด้วยนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย